สวัสดีครับ ผมอั๋นจาก Channel mozarthaa นะครับ วันนี้กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งในโอกาสพิเศษนะครับ วันสงกรานต์นะครับ เลยคิดจะทำทีมนี้มาครับ เป็นวันผู้สูงอายุด้วยเนาะของประเทศไทยเรา ทีมนี้เลยชื่อบ้านบางแคครับ เน้นแก่ครับ เท่าที่นึกได้ก็มีเท่านี้ครับ ได้สอบถามไปในแฟนเพจนะครับ ที่เพจ mozarthaa นะครับ ก็มีเพื่อนๆเอ่อคอมเมนต์มาว่า เอ้ยตัวนี้ตัวนั้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยมาลองจัดดูนะครับผม นี่ทีมนี้อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ลองไปแล้วเกมหนึ่งเละเทะมากครับ หกหนึ่ง บ้าบอมาก ตอนนี้เดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแม่งไม่ไหวว่ะ ด็อกบาร์ออกมาก่อนแล้วกันเนาะ ด็อกบาร์เอา เอาใครดีวะ ดีนาตาเล่วิ่งเจ็ดแปดพอไหววะ มา เอาตัวนี้จัดไป ยิงแปดสิบหกนะครับ วันเพอร์ซี่ ไปแทน ล็อบบี้คีนก่อน โอ้โห ปึ๊บ ตอตติ ตอตติ วิ่งสามแปดเจ็ดเป็ด กองหลังแม่งเดินก็แซงแล้วเนี่ย มาออกมาก่อนเลย ตอตติ เอาเวสลีย์ชไนเดอร์ลงไปครับ มา โอเค เปลี่ยนแค่นี้ก็น่าจะ work นะ ไม่ที่ดูงั้นเรามาดูอีกที กองหน้าครับ ด้านซ้าย วันเพอร์ซี่ ด้านขวาดีนาตาเล่ กองกลางตัวลุก เอ่อ เวสลีย์ชไนเดอร์นะครับ แล้วก็ เอ่อ ซี เอ็ม ด้านซ้าย น้าเจิดของเรา แล้วก็มีลุงแฟรงค์นะครับ แล้วก็มีปู่เปียโลนะครับ ปู่เปียโลวิ่ง สี่สิบเอ็ด ครับ โอ้โห สุดยอด แฟรงค์แลมพาร์ดวิ่ง สามสิบสี่ เจอราร์ดวิ่ง ห้าสิบสี่ โอ้โห ถือว่าเร็วที่สุดในแผงกองกลาง มาดูที่แบ็กซ้ายนะครับ เป็นปาติกเอเวล่านะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิ่ง เจ็ดสิบแปด ถือว่ามีความเร็ว แม่งเร็วกว่ากองหน้าด้วยเปล่าวะเนี่ย เออ ช่างมัน ถือว่ามัน มันน่าจะ work น่าจะเป็นตัวช่วยทีมได้ กองหลังตรงกลางด้านซ้ายเป็นริคาโด คาวันโยนะครับ วิ่ง สี่สิบ โอ้โห เย็ดเป็ด จะรอดแล้ววะเนี่ย แล้วก็ ซี บี ด้านขวาจะเป็น จอห์นเทอร์รี่วิ่ง สามสิบสี่ เอ้ย แต่ defense เขา แปดสิบเจ็ด นะเว้ย เออ อย่าให้ได้ดึงแล้วกัน อาร์ บี เป็นไมคอน โกเป็นจิอารุจิบุฟฟอน โอ้โห ดูหน้าก็โคตรแก่นะครับ แก่จริง โอ้โห หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อ่ะ โอ้โห อายุเท่าไหร่วะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โอ้ ช่างมัน ขี้เกียจนับ ถือ ถือว่าแก่แล้วกันครับ น่าจะ สี่สิบ แล้วมั้งเนี่ย โอเค ตัวสำรองมี ล็อบบี้คีน ด็อกบา วิยา ตอตติ โทนี่ สบาเลต้า ชไวสไตเกอร์นะครับ มา เราแก้เกมแก้เปลี่ยนตำ ตำแหน่งตัวผู้เล่นไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมาลองดู เอ่อ เกมที่สองกันแล้วกันครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ ไป ไปดูกันเลย มา เจอละ ทีมอะไรวะ ไม่เชื่อ King Power ซะด้วย เลสเตอร์ซิตี้เว้ย กำลังมาเว้ยช่วงนี้ โอ้ เป็น เอ่อ ผสมผสานค่อนข้าง chemistry เขาไม่ค่อยดีนะครับ เจ็ดสิบ ตัวนี้ แต่ของเราแม่งไม่ดีกว่า ตัวนี้แนะนำมากเลยครับ ไอ้ไนโกลันเนี่ย ไอ้ defensive midfielder เนี่ยครับ โอ้โห โคตรแจ่ม เพราะ work rate มัน high high นะครับ ไนโกลัน โคตรขยันเลย
Well, it was tough, wasn't it, the way they lost their last game. They do better today.
มาเริ่มเกม
The sense that they're up for doing better today.
เมเทน เมเทนนี่วิ่ง แปดสิบเก้า นะครับ แม่งโคตรจี๊ดอะ ตอนแรกๆผมเล่นเนี่ยโคตรชอบ มา แย่ง แย่งหน่อย
The line up for the home side,
เออ เจอหลาดทำดีเว้ย
Goal, David Luiz playing
มา แลมพาร์ด
Miranda in central defence,
พาสโอ้โห เนียน
Eric Aubameyang
เวสลีย์ชไนเดอร์ เวสลีย์ชไนเดอร์ เคิร์ฟ เรียบร้อย ไม่เหลือ
Right at the start.
เฮ้ย มาดีเว้ย มาดีเว้ย เกมนี้เว้ย ภาพช้าไม่ดูนะครับ ให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับ นี่ตามสไตล์ มา เปียโล แก่แต่เก๋า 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 โอ้โห ไม่ทันว่ะ
He knows the game.
มาแล้ว
Sixth sense there to get to the right position and nick the
เรดลี่ โอ้โห การพาส ยังได้เว้ย
Well, he's
ดาวิสลุย
there
มาต่อ
dealt with the danger, really.
ชไนเดอร์ ชไนเดอร์เล่นดีว่ะ แม่งพลิ้วมากเลย โอ้โห วันเทอร์ซี่ โอ้โห เจ็บแล้ว โอ้โห ลุง ลุงยังไม่ทันเล่นเลย ลุงเจ็บแล้วเหรอ เอ้า นัฟ นัฟแฟงของเราสนามลื่นไปแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ เจอจอห์นเทอร์รี่เข้าไปเนี่ย
Antonio Di Natale.
โอ้โห โดนกระตุกขาหลัง
Out of play there. Guardado.
โอ้โห กวนดาโด กวนดาโดวิ่ง เก้าสิบ กว่านะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ถ้าวิ่งแข่งกับจอห์นเทอร์รี่วิ่ง สามสิบสี่ เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องละ เรียบร้อย ไม่เหลือ ว่าแล้วเชียว อูบาเมยังนี่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับ ถ้าไม่รวมบอลคอตมั้ง เออ สูสีกันอ่ะ เขาก็ไม่ดูนะครับ ถือว่าสปิริตดีนะครับ
Scored here now.
มานะแฟรงค์ เจิด
Antonio Di Natale.
โอ้โห เฮ้ย ตัวมันเล็กเว้ย แต่พริ้วเว้ย อย่า อย่าพรวด บางทาง บางทาง สวยครับ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งเดี๋ยวผมไม่ทัน ดึงก่อน เยี่ยม คาวันโยเก่าเว้ย เอ้า ประจำเลยอ่ะ ชอบรีบร้อนเนี่ย โอ้โห เกือบ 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 นะบุ๊ฟ นะบุ๊ฟ เข้าบอล เยี่ยม เพรสซิ่งให้ดี เจอราร์ด พาร์ท มึงส่งอย่างนั้นวะ ให้มันข้ามหัวไม่ได้เหรอวะ เอาตรงนี้ก่อน ไมคอน เบียโล เวลลี่ชไนเดอร์อีกแล้วครับ พาร์ทไปดิ พาส ยิงแน่นอน โอ้โห ชนเสา ทำอะไรของมึงเนี่ย ดีนาตาเล่ไม่ซ้ำเข้าไปวะ มันก็ มันก็ยิงเข้าไปให้มันยากอะไรวะนะ เออ แลมพาร์ดชะลอเกมก่อน ดินาตาเล่ทำอะไรครับเมื่อกี้ นาเจิดอุตส่าห์ยิงให้ชนเสาซะแล้ว อื้อหือ เข้าวืด แต่เขาส่งพลาดครับ นี่ไงเรา อื้อหือ จะ killer pass ซะหน่อย นะแฟรงค์ นะแฟรงค์ นะแฟรงค์จ่ายได้ดี เปียโล สวยงามแล้วมึง เคิร์ฟแน่นอน เคิร์ฟ โอ้โห โคตรคม เป็นไงล่ะ ยิง แปดสิบหก แก่แต่เก๋านะครับ โลวินพันเพอร์ซี่ เฮ้ย อะไรมันล็อกเลิก เนี่ย มีเดียวกันดงกันดึง สวยนะมึง โอ้โห คาวันโยนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย เยี่ยม นี่ อื้อหือ มันจับบอลช้าว่ะ สวยนะ เอาตรงนี้ก่อน บัง โอ้โห เป็นไง คาวันโย สุดยอดอะ บอลมียางกระเด็นน่ะ นี่ครับ จุดเด่นเราอยู่ที่ passing ครับ กรรมการมึงจะขวางทำไม งานงอกเลยครับ สร้างงานสร้างอาชีพ มาจัดได้ เทอรี่ จ่าย อื้อหือ เกือบผ่านไหม ไปไหน คุยกันก่อน โคโน จะไปไหน โคโน โคโนพยานก้า ไมคอนทำได้ดี มาแล้ว ดินาตาเล่วิ่งดิครับ เร็วกว่าเว้ย เร็วกว่า บัง อ้าว วืดเลยคราวนี้ อ้าว ทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไร หลอกก่อน ล่อหลอก อื้อหือ เขาไม่หลง เมเทน อย่าไป เดี๋ยวกูตามไม่ทัน สวยงามที่สุด โอ้โห สวยงามอ่ะ เวสลีย์ สวยงาม เคิร์ฟ อื้อหือ อัมเพอร์ซี่มึงจะยิงไม่โดนเสาสักลูกมันจะเป็นใครตายป่ะวะ ยังดีนะซ้ำได้ลูกนี้
Restart the game.
เอาเว้ย มาดีเว้ย เกมนี้เว้ย สามหนึ่งเว้ย ยันให้อยู่นะเว้ย ทีมลุงลุงปู่ปู่นะนะ อัมเพอร์ซี่ แทง โหวิ่งหน้าตั้งเลยฮะ อ้าว เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ เดี๋ยวเสร็จโจรครับ นี่เขาเล่นยังไงวะ อันนี้บอกก่อนนะครับ ผมช่วงที่ผ่านมาเซิร์ฟมันหน่วงนะครับ ตก ตกมาอยู่ดิวิชั่นสอง อันนี้ก็คือเนี่ย เหมือนเจอในดิวิชั่นสองนะครับ บอกไว้ก่อน
Out wide, they were in a good position until that defender
มา
very promptly and decisively.
เปียโลยิง โห ช้า ช้ามากๆ อูบา ใจเย็น อูบา คุยกันก่อน อย่าล็อก นี่แหละ สกัด สวยแล้วมันวิ่งเป็นทาง บีบทางก่อน เออ เยี่ยม ส่งไม่ดี นะเจิด สวยงาม สวยงามแล้วเปียโลมึง อืม จะช้าไปไหน ฟรีคิกครับ ลูกสูตร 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 ยิงแน่นอน โอ้โห ทำไมคนอื่นเขายิงกันเข้าง่ายอย่างวะ กูยิงไม่เข้าอ่ะ มง มาจบครึ่งแรก นำสามหนึ่งครับ ทีมผู้สูงอายุบ้านบางแคของเรา มาดูครึ่งหลังกันต่อเลย ไม่เปลี่ยนตัวนะครับ ทีมนี้ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ เพราะตัวที่มันสำรองมันก็ ก็ไม่ได้มีอะไรดี <laughs> ก็เล่น เล่นพวกนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ถ้ามีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยแก้เกม เยลโล่จ่ายอะไรเนี่ย เยี่ยม ชไนเดอร์นี่แม่ง แม่งเล่นดีมากอะ มาแล้ว เพียโล โดนสกัดปะวะ
The best form of defending the lead they've got already.
มึงยิงออกได้ยังไง มง นี่ไงนะเจิดเดือดมาก โอ้โห โคตรเดือดคาวันโย เพียโล มาแล้ว ดีนาตาเล่ ดีนาตาเล่ โอ้โห เพียโล อ้าว ได้ ได้ ใครฟาว ใครฟาว ผมฟาว ยังไงวะ
Well, in difficult circumstances, it's been an exceptional performance from Robin van Persie.
แลมพาร์ด นี่ไงล่ะ บล็อก เอฟวะละ อะไร มันยึกยักอะไร ยึกยักเหรอ นี่ไงล่ะ ได้เลย <coughs> เจโร่ร้อนรนทำไมเนี่ย สวย เข้าพวดไป โอ้โห บุฟฟอนยังไว้ใจได้ครับ บุฟฟอนนี่เป็นโกที่ค่อนข้างไว้ใจได้มากเลยนะครับ ลูกปาฏิหาริย์เยอะครับ บุฟฟอนน่ะ แก่แต่เก๋า เอ้า เตะพลาด เตะพลาด บีบครับ pressing pressing เห็นว่าเรา เราค่อยๆต้อนนะครับ อ้าว ตอนนี้พลาดนะครับ นาบุ๊ฟออกมา เยี่ยม เห็นตัวว่างแล้ว ส่งมา สวยงาม พาส ไม่ไหวว่ะ เปียโรแม่งวิ่งไม่ทัน มาแล้ว มาอีกแล้ว เวลลี่ ชไนเดอร์ เคิร์ฟ ไม่เหลือขี้ครับ ยิงคมมาก มันเลี้ยงดีด้วยนะครับ เวลลี่ ชไนเดอร์ ผมก็เพิ่งเคยใช้นะ ถ้าไม่คิดทำทีมผู้สูงอายุนี่ก็คงไม่ได้ใช้หรอก เพราะมันอยู่ลีกอะไร ตุรกีหรือเปล่า จำไม่ได้ละ น่าจะใช่อ่ะ ลีกเดียวกับพวกวันเฟอร์ซี่อะไรเงี้ย ดินาตาเล่มาแล้ว งามสุด บิ๊กแฟง อื้อหือ กะยิงอะเนี่ย แต่ แต่มันล็อกไปแล้วมันช้าไงไม่รู้ โอ้โห ไมคอนนี่แม่งก็เจ๋งว่ะ สรุปว่าไอ้ทีมบ้านบางแคผมเนี่ย ไอ้แบ็กซ้ายขวานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาเพอร์ซี่ สวยงาม นะเจิด นะเจิด ทำอะไรครับ นะเจิด ผมกะว่านะเจิดจะยิงแบบสนั่นลั่นทุ่งอะไรเงี้ย สวย นี่ไง เอฟล่า เอฟล่า เห็นไหมล่ะ มันมีความเก่าครับ เอฟล่าเนี่ย บางทาง เป็นบุฟฟอนหมดครับงี้ โอ้ ของเขามีแต่ตัวเร็วๆเนี่ย เราถ้าเรามาลองดูดีๆเนี่ย โคโนนี่วิ่ง เก้าสิบสี่ บอมเมยังวิ่ง เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบหก เนี่ย กอนดาโดวิ่ง เก้าสิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะผมเคยใช้อยู่ในทีมหลักผมนะ โอ้โห เฮ้ย เห็นแล้วเหนื่อย มันเบอร์ซี่วิ่ง อีกแล้ว รีบร้อนอีกแล้ว รีบร้อนอีกแล้ว ไม่เคยจำเนี่ย เขาก็ร้อนรนออกไปก่อนนะครับ สวยงามแล้วมึง มาอีกแล้ว ดีนาตาเล่ ยึกยักก่อน เพียโล โอ้โห ช้า เพียโลมันช้ามากเลยอะ นี่ไงเรา เดือด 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 โอ้ คาวันโย ไม่ไหววะ
Aubameyang.
เบียด
Well, here comes the support.
เฮ้ยเสียบขาขาด เออ มา โมคาได้
Position until that defender
สวยงาม
acted very promptly and decisively.
ชไนเดอร์ playmaker ของทีมเลย สวยงามครับ ออกด้านกว้างก่อน สวย
Challenge between the two of them there.
ดึง โอ้โห
Possession changed once more.
ดึงก็ส่งให้โคโนพยันก้าสัก
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It
คอนโยมึงนี่
as it turned out.
สิ่งทุกอย่างของแนวรับเลยเนี่ย
Lampard. Wesley Sneijder.
ชไนเดอร์ก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างของเกมลุกเลยอะ ดีนาตาเล่นี่
Supporting player alongside.
ผมจะยึกยักเยอะไปไหนฮะ ทำไมก็ไม่รู้นะ ชไนเดอร์ สวยงามแล้วมึง เจอลาด
And the goalkeeper plunged to make the save.
โอ้โห ขอนะเจิดกูหล่อๆสักลูกไม่ได้เหรอวะ มา
He's got support here. Here's an opportunity maybe.
เอาแล้ว มึงโอ้โห
That's a better effort from the goalkeeper. He's not had his best match, but it's a decent start.
จะพักอก
Yeah, a bit of a
แถมมอเตอร์ไซค์ไปถึงไหนวะ
Not been his best display, but that was good. Gonzalo Higuain.
ซวย เขา โอ้โห เขาพลาดเองครับลูกนี้
It's a useful position, this,
เราตอนเล็กตอนน้อยไปก่อนนะครับ
free kick.
ตึม
The ball lined up in the right place.
อ่า ได้ อยู่ในการ control
Di Natale
อยู่ในการ control
on possession.
ตรงไหนวะ แย่งได้ คาวันโย โอ้โห แม่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจริง คาวันโยเนี่ย อื้อหือ เฮ้ย เขาเดือดแล้วอะ เขาเดือดแล้วอะ เขาเริ่มนอนแล้วอะ
Steven Gerrard.
สวยงามมากมึงมา
Wesley Sneijder. He's been dominating the match with the quality of his pass.
สวยงาม ดีนาตาเล่ เคิร์ฟ อย่างนี้ไม่เหลือแล้วครับ เขาน่าจะเสียสมาธินะครับ เขาเลยปล่อยกองหลังมันหลุดพรวดพลาดได้ครับ
He knew exactly what he wanted to do with it. Five one the score. And we go. And the added time will amount to three minutes at least.
เบียด เบียดอีก เบียด โอ้โห แม่ง ความเร็วมันต่างกันเยอะ
Shot off! Very tough circumstances, but all credit to the character of the
โอ้โห โอบัว อูบาเมยังนะครับ เฉียดไปนิดนึงนะครับ มา เก้าสิบ แล้วก็หมดเวลาเถอะกรรมการ
Gerrard with the ball.
เจอราร์ด ขอนะเจิดกูเกิดมั่งก็ไม่ได้
Lost the ball.
งามแล้ว โอ้โห
Beat at last, I think.
เรียบร้อยครับ หมดเวลา
Finish here.
ทีมบ้านบางแคก็เอาชนะไปได้สกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งแมตช์แรกโดนมา หกต่อหนึ่ง ก็กลับมาได้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ที่ Channel YouTube mozarthaa แล้วก็เพจ Facebook mozarthaa ให้ด้วยนะครับผม ยังไงขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ